ชื่อมะนาวนะคะ ชื่อจริงชื่อว่าสุทัศตาธรรมยศกุลค่ะ ปกติเป็นคนแบบกินนมวัวแล้วก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตัวอะไรเงี้ย แบบปวดท้อง รู้สึกว่าแบบท้องอืดอะไรเงี้ย ใช่ คือถามว่ากินได้ไหม มันก็กินได้อะ แต่แบบเหมือนกับว่าเวลากินแล้วมันก็จะรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย แบบได้ยินเสียงท้องตัวเองแบบ อะไรเงี้ย แบบมันรู้สึกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่า แบบไม่กินดีกว่า เป็นตั้งแต่เกิดมาเลยแบบกินนมแม่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ย คือเหมือนถ้าแบบสั่งอะไรรวมกันกินอะไรเงี้ย ก็แบบกินนี้หน่อยๆอะกินได้ มันก็จะมีอาการแต่ว่ามันไม่เยอะ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องดื่มอะก็แบบกินเป็นชาโซดาอะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าแบบ play safe มากกว่า ก็มีช่วงนี้ใช้ผงนัวทำแบบกาแฟอะไรเงี้ยตอนเช้าก็แบบเอามาชงกับกาแฟกิน แล้วก็มีแบบชงแทนนมกินกับซีเรียลตอนแบบ เวลาอาหารว่างระหว่างวันอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบทำเป็นน้ำสลัดกินกับสลัดอะไรเงี้ย มันก็อร่อย แล้วก็รู้สึกว่าแบบกินง่าย รสชาติมันแบบไม่ได้แบบโดดขึ้นมาจนทำให้รู้สึกว่าแบบเป็นธัญพืชธัญพืชอะไรเงี้ย เล่นโซเชียลอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเลื่อนๆไถๆไปแล้วก็แบบเจอแบบมันยิง ad มาขึ้นเป็นแบบ pop-up ก็เลยแบบกดเข้าไปดูแบบเขาเคลมว่าแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่แบบแพ้นมวัว เป็นแบบทางเลือก แล้วก็แบบมีประโยชน์ ก็เลยแบบลองไปดูรีวิว ก็เหมือนมีแบบยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยแบบรีวิวไว้ 2-3 ช่อง แล้วก็รู้สึกว่าแบบก็ดีเหมือนกันใช้ชีวิตง่ายขึ้น มันแบบเป็นทางเลือกที่ดีอะไรเงี้ย แล้วก็มีประโยชน์ด้วย จะได้แบบรู้สึกว่า healthy มากขึ้น